สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรถยนต์ระดับหรูจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยมารีวิวให้ชมกัน นี่คือ 2025 Toyota Luxury-N 1J สีดำสุดพรีเมียมที่มาพร้อมการออกแบบที่หรูหราเหนือระดับ เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง ใครที่ชื่นชอบรถแนวหรูสปอร์ตแต่ยังต้องการความนุ่มนวลและฟังก์ชันครบครัน รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้ครบทุกด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย ตัวรถมาในโทนสีดำเงาลึกแบบ Jet Black Metallic ที่สะท้อนแสงได้อย่างมีมิติทุกมุมมอง เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เน้นความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความเรียบหรู ฝาหน้าทรงยาวพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตาข่ายรมดำ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ชุดไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมไฟ daylight แบบเส้นแนวนอนทำให้หน้ารถดูล้ำและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมากบริเวณด้านข้างตัวถังมีเส้นแนวไหลชัดเจนตั้งแต่ไฟหน้าจรดไฟท้าย เสริมลุคให้ดูสปอร์ตและทรงพลัง ล้อแม็กอัลลอยขนาด 21 นิ้วลาย blade cut สี two-tone ช่วยเติมเต็มความดุดันในภาพรวมของรถ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว และมือจับประตูแบบซ่อนได้เพิ่มลูกเล่นแบบรถหรูระดับพรีเมียมแท้ๆด้านท้ายของรถยังโดดเด่นด้วยชุดไฟท้ายแบบ full LED ที่เชื่อมกันเป็นเส้นยาวเต็มฝากระโปรงท้าย พร้อมโลโก้โตโยต้าแบบเรืองแสงที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นอย่างมาก ในเรื่องของสมรรถนะ 2025 Toyota Luxury-N 1J มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบไฮบริดขนาด 3.5 ลิตร V6 ที่ให้พละกำลังสูงสุด 420 แรงม้าแรงบิด 580 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับจูนใหม่เพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่ลื่นไหลและทันใจ อีกทั้งยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 5 แบบไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Sport Comfort และ Individual ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับการตอบสนองของรถให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้อย่างอิสระ ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Variable Suspension ยังช่วยให้ตัวรถเกาะถนนดีเยี่ยมแม้ขับด้วยความเร็วสูง ในขณะที่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมืองได้ดีอย่างเหลือเชื่อ การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำสูง ระบบเบรกตอบสนองได้ทันใจ และที่สำคัญคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับแรงส่งตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันทางลื่นหรือโค้งแคบแคบรถคันนี้ก็เอาอยู่สบายๆ และยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้ภายนอกเลยแม้แต่น้อย เปิดประตูเข้ามาจะพบกับบรรยากาศหรูหราด้วยเบาะหนังแท้นัปป้าสีดำตัดด้ายสีทองพร้อมลายไม้แท้ที่ตกแต่งทั้งแผงคอนโซลและแผงประตู วัสดุที่ใช้ทุกชิ้นให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่สัมผัสแรก หน้าจอควบคุมกลางขนาด 15.2 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง JBL Premium Sound ลำโพง 14 ตำแหน่งให้เสียงที่คมชัดและทรงพลัง เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า 18 ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งและฟังก์ชันนวดหลัง 5 จุดขณะที่เบาะแถวหลังสามารถเอนนอนได้ และยังมีหน้าจอ Entertainment ขนาด 12 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ระบบแอร์แยกอุณหภูมิ 4 โซนพร้อมฟิลเตอร์กรองอากาศแบบนาโน ทำให้ห้องโดยสารทั้งคันมีความสบายเหมือนนั่งอยู่ในเลานจ์ส่วนตัว ในด้านราคา Toyota Luxury N1J ปี 2025 คันนี้เปิดตัวในตลาดด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 4.29 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบ Luxury และสูงสุดที่ประมาณ 5.29 ล้านบาทในรุ่น Executive Grand Premium ที่มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มซึ่งราคานี้ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับคุณภาพ เทคโนโลยีและความหรูหราที่ได้จากรถคันนี้ โดยรวมแล้ว Toyota Luxury N1J ปี 2025 สีดำคันนี้ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ลงตัวในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่สะกดสายตา สมรรถนะที่มั่นใจได้ในการใช้งานทุกสถานการณ์ ภายในที่หรูหราและอัดแน่นด้วยฟังก์ชัน และราคาที่แม้จะอยู่ในกลุ่มรถหรูแต่ก็ยังเข้าถึงได้ในระดับหนึ่งสำหรับใครที่มองหารถยนต์หรูจากแบรนด์ที่เชื่อถือได้ Toyota Luxury N1J เป็นอีกตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีรถยนต์ระดับหรูจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยมารีวิวให้ชมกัน นี่คือ 2025 Toyota Luxury N1J สีดำสุดพรีเมียมที่มาพร้อมการออกแบบที่หรูหราเหนือระดับ เทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง ใครที่ชื่นชอบรถแนวหรูสปอร์ตแต่ยังต้องการความนุ่มนวลและฟังก์ชันครบครัน รถคันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้ครบทุกด้าน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย ตัวรถมาในโทนสีดำเงาลึกแบบ Jet Black Metallic ที่สะท้อนแสงได้อย่างมีมิติทุกมุมมอง เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้เน้นความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความเรียบหรู ฝาหน้าทรงยาวพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตาข่ายรมดำ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ชุดไฟหน้าแบบ Matrix LED พร้อมไฟ Daylight แบบเส้นแนวนอนทำให้หน้ารถดูล้ำและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมากบริเวณด้านข้างตัวถังมีเส้นแนวไหลชัดเจนตั้งแต่ไฟหน้าจรดไฟท้าย เสริมลุคให้